เบรกนี้มีข่าวมาให้ติดตามกันอีกแล้วก็รวมถึงภาพยนตร์ด้วย
ให้ ก่อนเข้าสู่ภาพยนตร์เราต้องอัปเดตเรื่องขสมกหน่อยซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคุณดีเจกอสิบการเป็นคนรายงานนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับผมสิทธิชัยหยุ่นกราบสำหรับล่าสุดนะครับขนส่งมวลชนนะครับกรุงเทพครับ
ขอเป็นคุณถาปณี
คุณกิติคะล่าสุดนะคะดิฉันก็อยู่หน้ารถเมล์นะคะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ล้อรถเมล์แล้วค่ะล่าสุดนะคะ
ขอเป็นคุณจัด
คุณผู้ชมไม่ได้
ขอเป็นคุณดีเจพีเคฮะ
ไม่
ไม่ขสมกเตรียมขึ้นค่าโดยสารรถเมล์ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้
ดีเจอันภูวนาถฮะ
ใหม่รถร้อนรถเมล์ร้อนแปดบาทรถแอร์เริ่ม สิบสองถึงยี่สิบ บาทนะครับ
ดีเจมะตูมครับ
ขนส่งการขมวลชนกรุงเทพ
ทำไมกูพูด
ออกประกาศว่าบกนะ
ดีเจบุ๊คโกะฮะ
นะจ๊ะพี่จ๋าวันที่สิบสี่จ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าสิบสี่ธนาคารนั้นหนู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 
ดีเจมดดำฮะ
จึงขอปรับปรุงไว้ไม่อ่านแล้วใครอ่านก็อ่านเลยปรับปรุงอัตราค่าโดยสารรถประจำทางสาธารณะนะฮะดังนั้นรถขสมกเนี่ยรถเมล์นะฮะจึงปรับปรุงค่าโดยสารเนี่ยจากธรรมดาสีครีมแดงเนี่ยจากหกบาทห้าสิบเป็นตลอดสายแปดบาทนะครับรถแอร์รถปรับอากาศนะครีมน้ำเงินเนี่ยสิบบาทถึงสิบแปดบาทเป็นสิบสองถึงยี่สิบบาทส่วนรถโดยสารปรับอากาศสีส้มสิบเอ็ดบาทถึงยี่สิบสามบาทเป็นสิบสามบาทถึงยี่สิบห้าบาทเพิ่มสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็แจ้งให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ได้ทราบกันว่าเขาจะเริ่มกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะฮะมกราคมนี้เพราะฉะนั้นก็สิ้นใกล้ๆสิ้นเดือนนี้
ฮะ
นะฮะจะได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมเงินกันบทเวลาไปขึ้นรถนะครับ
แฉข่าวเช้า